กินเหล้าได้กินน้ำตาม
กินน้ำก่อนไหม กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนแล้วค่อยกินเหล้า
เอาแล้วคนนั้นน่ะกล้วยมันเลยจะเบิดเลยนะเฮ้ย
ไหนจะหมด
เอาเลย เอาเลย คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงอะ เร็วๆ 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 มันจะหมดกล้วยแหละ เอาโยนไปให้ยายข้างหลังกินด้วยก็ได้
เป็นอะไรน่ะ
ไม่รู้ มึงก็อิ่มเลย เออ ไม่เย็น ไม่เย็นนี่ก็รออะไร หมดไปชามนึง เอาละเว้ย เฮ้ย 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 สูสี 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 เอาละเว้ย เอาเลยหน่อย ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เอามาแล้ว คนกลาง คนกลางมาแล้ว คนกลางมาแล้ว เอาเปล่า โอ้ย ขาว ต้องขาวแน่ วันเนี้ยขาวแน่ ขาวแน่แน่ ขาวแน่แน่ โอ้โห เริ่มขาวแล้ว เริ่มขาวแล้ว วันย่าเริ่มขาวแล้ว อุ้ย เริ่มขาวแล้ว เอ้ย โอ้ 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 เอ้ย โอ้ โอ้ย ลื่น เอาเลยลื่นเลย เอา ตามมาเอาโอ้ เขาคาบเหรียญใส่แก้วอย่าไปไหนลูกเขาคาบเหรียญใส่แก้ว เอามีมือมันคาบเหรียญใส่แก้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเงยหน้าดูหน่อยดิเป็นไง โอ้โห ตัวเต็งตัวเต็งเริ่มไปแล้วตัวเต็ง เหรียญอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้โห คุณคุ้มเลย ไกลแล้วแค่คุณเดินทางหมดแล้ว อ๋อ จะสู้หลานได้ไหมเนี่ยเอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ย เอาใส่เลยเอามือหยิบใส่เลยเอามือหยิบใส่เลย เอามือหยิบใส่เลย เอามองไม่เห็นอีก
ยังไม่จบหรอก
เอ้ยยังไม่จบ เออ มองไม่เห็นเลยนะมองไม่เห็นแล้ว ขอพนักงานเช็ดแว่นหน่อยครับ โอ้โห ดีเลยอย่าไปชนกันเด้อครัว จะพัง โอ้ มันแก่
ล่างไม่ต้องล่าง